หก สาสวะสูตร ว่าด้วยธรรมที่มีอาสวะ และที่ไม่มีอาสวะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่มีอาสวะและธรรมที่ไม่มีอาสวะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีอาสวะอะไรบ้าง คือ หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ ถึงสิบ มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่มีอาสวะ ธรรมที่ไม่มีอาสวะอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ถึงสิบ สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่มีอาสวะ สาสวะสูตรที่หก จบ